จังหวัดลพบุรีจัดพิธีขอพระบรมราชานุญาตจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกครั้งที่
แล้วก็ได้ขึ้นครองราชย์
สามสิบห้า
ตะวันตกล่าอาณานิคม
เวลา แปดนาฬิกายี่สิบเก้า นาทีของวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณพระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญญมหาปราสาท
เอกอัครราชทูต
ในพระนารายณ์ราชนิเวศน์ จังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานกระทำพิธี ขอพระบรมราชานุญาตจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ครั้งที่ สามสิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกพร้อมด้วยนางสุวจีสิริปัญโยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี
นะโมสามจบเปล่งเสียงดังฟังสัมมาสัมพุทธัสสะ
โดยมีคณะศาลทหาร
นะกาจะ
ตำรวจ ภาครัฐเอกชนและประชาชนชาวจังหวัดลพบุรีที่มีส่วนร่วมในการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเข้าร่วมในพิธี
เมตตาจะโน พระสะ เชิญเสด็จเดินทางกว้างไกล
เพื่อเทิดพระเกียรติน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่ทรงสร้างความเจริญให้แก่แผ่นดินลพบุรีนับอเนกอนันต์ด้วยพระปรีชาสามารถหลายประการ
แผ่นดิน สัพเพ ต ตเต ตุ วานา คา
อาทิสร้างเมืองลพบุรีเป็นราชธานีแห่งที่สองและโปรดประทับที่เมืองลพบุรีปีละหลายเดือนทรงมีการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศซึ่งทำให้มีความเจริญรุ่งเรืองในด้านการค้าเป็นอย่างยิ่งด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ที่พระราชทานให้แก่ชาวลพบุรีเพื่อขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี
ธรรมสวนกา รก้มกราบนมัสการรัตน เวียนทอง ชายแต่เท่านั้นทั้งยักษาอาจได้โปรดแผ่พระบารมีไปทั่วกรรมเท ยานังเทวานังมัง
สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อแสดงความจงรักภักดี ความกตัญญูกตเวทิตาธรรม เผยแพร่พระเกียรติคุณให้แผ่ไพศาล สืบต่อเป็นวัฒนธรรมอันดีงามของชาวลพบุรี ให้บรรลุเป้าหมายเป็นปฏิบัติบูชา ส่งเสริมการศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดลพบุรีจังหวัดลพบุรีจึงขอเชิญชวน นุ่งโจงห่มสบาย แต่งไทยทั้งเมือง ในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ สามสิบห้า งานประเพณีเอกลักษณ์หนึ่งเดียวของจังหวัดลพบุรี สัมผัสบรรยากาศย้อนยุคสมัยกรุงศรีอยุธยา ร่วมชม ชิมช็อป แชร์ กิจกรรมสุดอลังการตระการตาระหว่างวันที่สิบถึงสิบเก้ากุมภาพันธ์
ในการจัดงานครั้งนี้ ประกอบด้วยกิจกรรมต่าง
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณพระนารายณ์ราชนิเวศน์และโบราณสถานใกล้เคียงครับ
สิทธิลาโภนิรันตรัง ลา เป็นการบูชาอย่างสูงอย่างดีเยี่ยมเป็นการ